การจัดแนวของพระเจ้า คือการจัดตำแหน่งไม่ใช่การควบคุม เป็นความชัดเจน เป็นความเปิดกว้าง จากข้อจำกัดไม่ใช่ภาพลวงตา แต่เป็นความจริงเป็นมากกว่าความสดชื่น เป็นความเบิกบานหฤหรรษ์มีชีวิตชีวา เป็นการเลือกความจริง แทนการหลอกลวง เป็นการตระหนักรู้ไม่ใช่อัตตา เป็นพลังงานที่แท้จริง ไม่ใช่การตอบสนองที่สอนมา มันคือการจัดแนวของพระเจ้า การจัดแนวของพระเจ้าไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบไม่ต้องเข้มข้นสิ่งเดียวที่ต้องการคือความจริงซึ่งเป็นความจริงแท้ คือการรู้สึกโดยไม่ต้องละอาย เป็นตัวเองโดยไม่มีไฟแนบ ไม่ใช่ตัวเองที่เราคาดหวัง แต่เป็นตัวฉันซึ่งมันก็เป็นแล้ว เป็นการเชื่อมโยงคือความรักและมิตรภาพเป็นสันติภาพซึ่งไม่ได้มาจากการชนะเกมแต่มันเป็นการปฏิเสธที่จะเล่นตามเกม นี่คือการคืนค่าเดิม เพื่อเป็นตัวเองที่แท้จริง กว่าที่เราจะคืนค่า ต้องผ่านชีวิตในเกมมาโชกโชนที่แยกจากความศักดิ์สิทธิ์ มีความทุกข์ความเจ็บปวด สิ่งเหล่านั้นหล่อหลอมเราด้วยไฟ เราถูกหล่อหลอมขึ้นจากกองไฟแห่งความทุกข์ยากแล้วถูกสร้างขึ้นใหม่ด้วยความจริง ที่นำไปสู่การสร้างตัวตนที่สอดคล้องกับสัจภาวะ เป็นความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมที่ไม่สั่นคลอนนี่คือการปรากฏตัวแบบไม่ต้องร้องขอความสนใจ สามารถหยุดความเคลื่อนไหวของคลื่นต่างๆแต่การปรากฏตัวของแสงแห่งรักและวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ที่สอดคล้องกับความประสงค์ของพระเจ้า เพียงปรากฏตัวไม่ต้องเกรงกลัวสิ่งใดคำพูดของเราจะเป็นวาจาสิทธิ์ นาตยาสิทธิ์แห่งแสงบริสุทธิ์ที่สามารถแยกภาพลวงตา ออกจากความจริง โดยพลังงานคลื่นรบกวนคลื่นต่ำปีศาจกำเวรที่มาทำร้ายทำลายจะไม่สามารถปรากฏตัวเพราะเราได้ยกขึ้น เป็นสนามพลังงานมวลรวมมีพลานุภาพอันยิ่งใหญ่สิ่งนี้เป็นการที่เราได้กลับคืน และรู้ว่าเราเป็นใคร